ถ้าไม่มีความเคารพจ้างก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในเพศพระเหลืยงแบบบริสุทธิ์ได้มิแต่เจริญถีนนอกดีนอกหร่อยพระบาจุบา,บาสุจิกาเขาตำหนิก็ไปพาเขาจะมาสอนพระอ้าวอีกแล้วเขาตำหนิระพุทธเจ้าให้บุกเข้ามาที่ใจให้อ่อนน้อมถ่อมตนเปรียบตัวเองเหมือนพระคิริวถ้าเราเพียงพอแล้วเขามาสอนเราตอนนี้ซัดขึ้นเลย จเจ้าอววาดอยู่ในบ้านมันก็ไม่ทุกข์เอานี่นั่นต้องเชื่อครูเชื่อาบาอาจารย์บอกนี่คือศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิประพฤติปฏิบัติตานี้ถ้าเข้าขวางเหล่านั่นเลเป็นพวกดีเราถีนอกรีดนอกลอยอุบาจกอุบาสิกากลุ่มนั้นพระพุทธเจ้าให้คว่มบารไม่ใช่เหรอมันต้องรู้จักการวิจัรูปหนึ่งไม่ใช่ว่าเลวไปหมดหรือไม่ใช่ว่าดีไปหมด ที่ผมพูดนี่ผมต้องการความสมัครีเท่านั้นใครจะเอาภาพผมนี่ไปมีเอสกับพระรูปนั้นรูปนี้กับอุบาสกปุจจิกากลุ่มนั้นกลุ่มนี้หลงปู่หรือผมนี่ไม่รับทราบนะผมรับทราบอย่างเดียวว่าทํำยังไงนี่ศาสนาจึงเจริญด้วยธรรมด้วยวินยัยด้วยมรดุด้วยผล ทำยังไงพระจรึงจะสามารถีปปองดองกรมเกี่ยวเปน็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ทำยังไงอุบาสติกาจะเข้าใจธรรมะแล้วก็คารพพระสุปฏิปนนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสู้ร่วมกันแค่นี้ไม่มีความนึกคิดที่จะทำลายคนนั้นคนนี้ทั้งพระเถรินจีบาสิกานั่นงือเขาไปตัดต่อเป็นพุทธพาณิชย์ก็เรื่องของเขาเรื่องของพวกนั้นเราก็ไม่เข้าไปก้าวไก สาธุถ้ามีจิตใจที่เคารพมีจิตใจที่ดีที่ปกป้องศาสนาหากแม่นไม่รู้ว่าหลวงปู่เป็นพระเจกเช่นไหรเอาไปตัดต่อเพื่อให้พระที่ไม่ดีไม่อยู่ในธรรมในวินในเข้าใจธรรมะบ้างสาธุก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้เสง่อมิขสิทธิ์นี่แต่เมื่อผู้ที่ก็มาบอกมาคานบอกว่าหลวงพ่อทาอย่างนี้เหมือนการแตกแยก,กในคณะสงฆ์ในหมู่ในคณะนะ อันนี้หลวงปู่ไม่ทราบนะนูไม่รู้ขอให้วาตุจิกาและหมู่คณะเข้าใจด้วยนะเพราะผมไม่ใช้โทรศัพท์ไม่มีความรู้สึกนึกคิดแบบนี้เจตนาเพียงเอาธรรมะออกไปเป็นกลางๆงเพื่อความสมุกสมในคณะสงฆ์ในวาสิกาเค่านั้นเพื่อ,อยังพระพุทธศาสนาจะเดินรุ่งเรืองต่อไปต่อไปเป็นการทําสังฆนาตลอดตลอดตลอดดีไหมนั่นเรื่องของเรื่องมันผมต้องการอยงนี ใช่ว่าผมมาประมาทจ,จับเจ้าหมูคณะกูบาจาันนะฟังให้เป็นธรรมอย่าฟังเป็นอธรรมอย่าให้อกุศลเกิดในจิตที่ให้กุศลเกิดในจิตบ้างถ้าอากุศลเกิดในจิตมีแต่จมครับจมนะผมไม่คิดจะออกมายุ่งกับทางโลกนะแต่ผมเห็นความเสื่อมในพระพุธธรรพทธศาสนาเพราะทำเรรพราะวินัยถูกทำลายไปเพราะพวกเราเป็นคนทำผมก็เลยออกมาเพื่อยังพระพุทธศาสนา ให้จเจริญรุ่งเรืองสักพักหนึ่ง้วแต่หมูนแล้วแต่คณะนะแล้วแต่ครูบาอาจารย์ที่จะคิดนะฟังให้มันจบกันด้วยไม่จะฟังฟังตัดเป็นเป็นกึง่งเป็นกลางไปแล้วไปมีเอสกับพระรูปนั้นอุบาสบกกลุ่มนั้นถ้าจะคิดทําลายศาสนามันก็เป็นไปได้แต่ขอให้เจตนาดีนะขอให้เป็นเจตนาปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกันอยา่าเอาจิต ดิเฉยเรื่อยๆามๆมาทำลา,า,า,ายศาสนาพระจะทะเลาะก,กันไหมอุบาสิกาจะทะเลาะกับพระไหมอุบาสิกาจะทะเลาะกันไหมเมื่อเห็นภาพของรูบาอาจารย์ทะเลาะก,กันโดยที่กูบาอาจารย์ก็ไม่ทราบการเทศเราอย่างวายเป็นปกติเราไม่มีคําว่าไปเทศด่าคนนั้นเทศด่าคนนี้เราเทศวางกลางว้ด้วยทำด้วยวิไหนเราต้องการให้พระอยู่อย่างนี้ ถ้าพระอปีกลุ่มนั้นถือว่าเป็นพวกเตระถ,ถีนอกนิดนอกรอยนี่เขาไม่ใช่พระไม่ชมนานี่เขาสมควรที่จะไปกราบเท้าของอุบาสกปจิกากลุ่มนั้นที่ที่เขาปกป้องศาสนานี่เราก็ไม่ได้ออกชื่อว่าเป็นไขรนี่อุบาสกปจิกาคนไหนดีนั่นสาธุนี่เขาก็จะตัดภาพคนนั้นมาคนนี้มาก็คิดว่าเราไปออกชื่อเราไม่ได้ป้าที่จะออกชื่อคนนั้นคนนี้นี่เราออกชื่อเฉพาะคนดีหมายถึงอุบาสกปจิกาดีกลุ่มนั้นแค่นั้นเอง ออกชื่อพระดีกลุ่มนั้นกลุ่มนี้แค่นั้นเองแต่ไม่ได้ออกชื่อองค์ท่านว่าชื่ออะไรแต่เขาค่อยมาตัดต่อภาพปับปบเอาภาพคนนี้ขึ้นมาก็จะบอกว่าเราไปเข้าข้างโยมคนนั้นอุบาสกคนนี้พระรูปนั้นพระรูปนี้ไปด่าพระรูปนั้นด่าพระรูปนี้หลวงุู่หลงตารูปนนี้ไม่รู้เรื่องนะนี่ขอให้หมู่คณะอุบาสิกาเข้าใจด้วย อย่างนั้นความแตกแยกสมัคีก็จะเกิดนะแานโยมอุบาสกปิการหรือหมดคณะที่ไปตัดต่อก็ระวังด้วยตัดต่อเพื่ออะไรเพื่อความสมัคีในคณะสงฆ์หรือไม่ในการสมัคีในพระพุทธศาสนาหรือไม่เห็นแก่ส่วนรวมเป็นใหญ่นะอย่าเห็นแก่ส่วนตัวว่า เออจะมีคนเขาไปชมมากมยยียอดไลยอดเชสูงอย่างนั้นถ้าคิดอย่างนี้ก็แสดงว่าเป็นบาปอากุศลอกุศลจิตเกิดแล้วลวงไปไมมีอย่างนั้นเทเป็นกลางที่สุดเพื่อยังศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองด้วยธรรมด้วยวินัยด้วยมักด้วยผลแค่นั้นเองไม่อยากเห็นการทะเลาะเบาแวงกันเกิดขึ้นในพุทธศาสนา อย่าเข็นเป็นพระอย่าเข็นพระดีบาจิติกาดีร่วมด้วยช่วยกันคนละไม,คะม้คนละมือปกป้องพุทธศาสนาทำาสังรีนาะตลอดตลอดตลอดร่วมกันโยมเขารู้กว่าในบางสิ่งบางอย่างเราไม่ได้เรียนเราก็ต้องยอมรับเหมือนหลวงปู่ก็ยอมรับนี่หลวงปู่ไม่ได้เรียนบาลีนี่หลวงปู่ไม่ได้เรียนในพระไตรปิฎกอะไรมากมายนักนี่โยมเขารู้กว่าก็าสาธุที่เขาเป็นผู้เตกฉานในการเรียนเต อุบาสกอุบาสิกากลุ่มนั้นขอให้เขารบพระก็แล้วกันพระสุปินตีโน,โนท่านก็มีอยู่นั่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยเหตุด้วยผลของท่านอาจจะไม่แตกฉานในพระคำภีพระไตรบีดกแตกฉานในพระบาลีแตท่านแตกฉานในใจของท่านท่านจะสงบงบเงียบไม่ยุ่งกับทางโลกท่านจะไม่ได้สนใจใหญ่ดีกับใครใดๆทั้งสิ้น แล้วก็เข้าไปศึกษาความรู้กับท่านดูกราบท่านยกท่านด้วยเนื้อก้าวเหนือกระหม่อมอย่าไปหาเรื่องบ้าเบ่อมาแล้วไม่รู้เรื่องอะไรเบ่อมาทําไมอย่าไปหาเรื่องแบบนั้นต้องเข้าไปคุกกีไปถามท่านต้องการเอาธรรมะออกหรือไม่นี่หรือท่านต้องการเงียบมีกบอาจารย์เยอะอยู่แล้วนี่ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น พราผู้หวังมักหวังผลหวังหลุดหวังคนที่เป็นพระสุปฏิปันโนนี่นะท่านจะไม่ค่อยยุ่งกับทางโลกหรอกยกเว้นปีบากกรรมของท่านถ้าไม่สามารถที่จะหลีกลีหนีได้ก็เหมือนเอตเอตคาผู้เลือดมีก็ไม่กี่รูปนี่ใช่ไหมละ่ะนอกนั้นเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนิพพานตามป่าตามเขาทั้งที่มีฤทธิ์มีเดชเหมือนเพือ่อนทนอย่างนั้นก็ไม่ได้ยกย่องว่าเป็นพระผู้มีฤทธิ์แต่ยกย่องพระบุคลาพระที่ทรงแตกฉานในคัมภีร์บาลานก็เยอะ แต่ไม่ได้ไปเห็นตะคะท่านก็นิพพ่านตามป่าตามเขาตามโคนไม้ตามเงื่อนผาอุ้ยอยู่ยางสบายนี่ตายที่ไหนก็คือจบนะเพราะร่างกายนี้แตกสลายไปแล้วก็คือจบตรงนั้นการเกิดเป็นไม่มีไม่มีไม่มีมมบริสุทธิ์แล้วนี่เบิกงตทำการมัรปยาที่สุดจะเกิดให้มันเลยมันจบตรงนั้นจบตรงที่วางทุกสิ่งอย่างไม่มีอะไรที่เป็นเชื้อที่เหลืออยู่นั่นศีลสมาธิปัญญาก็ต้องวางบ้้นปลายสุดท้าย เต่ต้องอาศัยเวลาที่ยังคองาธาตุขันอยู่หรือมีชีวิตอยู่นี่ขอให้พวกเราเข้าใจนะนที่เทศนี้ไม่ได้หวังที่ต้องการให้คณะสงฆ์แตกแยกและอุบาสิกาแตกแยกนะหวังอย่างเดียวเพื่อความสมัครขี่ในพุทธศาสนาเท่านั้นฟังให้เป็นธรรมอย่าฟังเป็นธรรมถ้าฟังเป็นธรรมแล้วจิตใจก็จะชุ่มเย็นเบิกบานทั้งปัจจุบันและอนาคตขอโมทนาด้วยสาธุ